สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้มาเรียน ในรายวิชาศิลปะนะครับ กับครูเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาเรียนในเรื่องนะครับ ทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมนะครับ และ งานทัศนศิลป์นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ คือข้อ1นะครับ อธิบายการใช้ทัศนธาตุนะครับ ที่เน้นเช่นเส้นนะครับ รูปร่างในการสร้างสรรค์ผลงานได้นะครับ ข้อ 2 อธิบายขั้นตอนในการวาดภาพ ต่อเติมจากตัวเลขในลักษณะต่างๆนะครับ ข้อ 3 สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับ โดยใช้เส้นรูปร่างในการสร้างสรรค์ผลงาน วาดเลขให้เป็นรูปนะครับ ข้อ 4 นะครับ เห็นความสำคัญของงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันนะครับ นักเรียนสังเกตรูปนะครับ นักเรียนเห็น จุดเส้นรูปร่างรูปทรงหรือสี อย่างไรในภาพนี้นะครับ อย่างอื่นนะครับก็เป็นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงตรงขอบฟ้านะครับ นี่นะครับ ตรงสีฟ้ากับสีเทานะครับ เส้นตรงนะครับ แล้วมีจุด มีเส้น แล้วก็มีรูปร่าง รูปร่างก็คือรูปร่างของ ม้าลาย เอ้ยไม่ใช่ของยีราฟนะครับ รูปทรงของยีราฟนะครับ รูปร่างเนี่ยจะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ของยีราฟนะครับ ส่วนสีนะครับ สีก็จะมี ดูหลักๆนะครับ ตัวของยีราฟนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาล สีเหลือง นะครับ เป็นต้นนะครับ สีขาวด้วย นะครับ ภาพถัดไปเลย นะครับ ดูภาพต่อมาเลยนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นหอยทากนะครับ หอยทากนะครับ ก็จะมีจุดเป็นสีดำๆนะครับ ตรงก้นหอยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นตรงนะครับ ตรงหนวดนะครับ เส้นโค้ง เส้นก้นหอยนะครับ นี่ก้นหอย เส้นก้นหอยนะครับ จะมีเส้นโค้ง เส้นหยักๆ แล้วก็รูปร่างนะครับ รูปร่างจะเป็นรูป ทรง รูปร่างอิสระนะครับ ส่วนรูปทรงจะเป็นรูป หอยเลยนะครับ รูปหอยทากเลยนะครับ ต่อมานะครับ เราสามารถพบทัศนธาตุนะครับ เส้นสีรูปร่าง รูปทรงต่างๆนะครับ ได้ทั้งในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ด้วยนะครับ เรามาดูกันในเรื่องเส้นดีกว่าครับ รอบๆ ตัวของเรานะครับ ประกอบไปด้วย เส้นต่างๆนะครับ มากมายนะฮะ ลักษณะของเส้นในแบบต่างๆนะครับ จะ ให้ความรู้สึกแตกต่าง กันออกไปนะครับ อย่างเส้นที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับผม มีทั้งหมด 9 เส้นนะครับมี ถ้าเรามองไปเนี่ยจะ มีความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ สีในเส้นในงาน ทัศนศิลป์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาใช้เส้นนะครับมา วาดให้เป็นภาพนะครับ นี่ก็คือ เส้นในงานทัศนศิลป์นะครับ ก็จะมีเส้นโค้งเส้นอะไรเนี่ย มาประกอบเป็นรูปภาพต่างๆนะครับ ในส่วนของภาพต่อมานะครับจะเป็น เส้นในธรรมชาตินะครับ นี่นะฮะ ก็จะมี เส้นหยักเส้นโค้งเส้นตรงนะครับเส้นตรงตรงขอบสุดขอบฟ้านะครับจะมีเส้นตรงนะฮะเส้นหยักก็จะเป็นภูเขาระหว่างภูเขากับ น้ำทะเลครับ แล้วก็ภูเขาด้วยครับ มีเส้นโค้ง นั่นแหละครับ อันนี้ มนุษย์ไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือเส้นจากธรรมชาติเลยนะฮะ ต่อมานะครับจะเป็นเส้นในสิ่งแวดล้อมนะครับ ในสิ่งแวดล้อมก็คือ ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราครับ เดินออกไปเนี่ยจะเห็นสายไฟระยงระยาง สายไฟจะมีเส้นตรงเส้นโค้งอะไรบ้าง แล้วก็ท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าจะมีเส้นหยักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่าง หนังสือทีวีตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเส้นในสิ่งแวดล้อมนะครับแวดล้อมรอบๆตัวเราที่เราอยู่นะครับ ต่อมานะครับมาในเรื่องสีนะครับสีมีผลต่อความรู้สึกของมนุษย์นะครับ อีกทั้งยังมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสีในธรรมชาตินะครับ สีในธรรมชาติเนี่ยภาพตัวอย่างก็คือเป็นหินนะครับ เป็นหินสีนะครับสีต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะครับ อะไรอีกต้นไม้สีต่างๆบอนสีนะครับบอนสีต่างๆนะครับ ที่ราคาแพงๆนะฮะ แล้วก็ อะไรอีก น้ำอะไรอย่างนี้นะครับน้ำก็จะมีสีฟ้าสีน้ำตาล สีแดงบ้าง สีขาวบ้างนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นสีในสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำทีวีตู้เย็น อะไรอีกอะ ถ้วยจานนะครับสีต่างๆนะครับสีในสิ่งแวดล้อม รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ดอกไม้นะครับ นี่เป็นสีในสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็นสีในงานทัศนศิลป์นะครับ งานศิลปะนั่นเองนะครับ นี่เป็นภาพวาดนะครับทั้งสองภาพเลยนะครับ น่าจะเป็นสีเทียนนะครับ ต่อมานะครับรูปร่างรูปทรงนะครับรูปร่างนะครับ รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกนะครับทางกายภาพของวัตถุนะครับ สิ่งของเครื่องใช้นะครับคนสัตว์และพืชนะครับมีลักษณะเป็น2มิติ มีความกว้างความยาวนะครับ และรูปทรงนะครับ รูปทรงหมายถึง โครงสร้างทั้งหมดนะครับของวัตถุที่ปรากฏ แก่สายตาในลักษณะ3มิตินะครับ คือ มีทั้งส่วนกว้าง ส่วนยาวส่วนหนาส่วนลึกนะครับ ดูรูปร่างของแอปเปิลก่อนครับรูปร่างของแอปเปิลเนี่ยก็จะเป็น กึ่งกลมๆกึ่งสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับรูปร่างของแอปเปิลนะครับส่วนรูปทรงนะครับ จะมีทั้ง ความลึกความหนานะครับ นี่นะครับ รูปทรงจะเป็น ลูกแอปเปิลเลยนะครับส่วนรูปร่างนะครับจะเป็น เหมือนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็น รูป ตู้ไปรษณีย์นะครับ รูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะเป็น รูปร่างนะครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ส่วนรูปทรงนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันครับแต่ว่าจะมีความ ลึก ลงฐานใต้นะครับจะมีความลึกเข้าไป ความหนา นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็นะครับรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์นะครับ ดูอย่างสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างนะครับแต่ ส่วนรูปทรงนะครับจะมีส่วนลึกเข้าไปนะครับส่วนลึกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้สี่เหลี่ยมตรงกลางเหมือนกันนะครับสี่เหลี่ยมตรงข้างบนนะครับ จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ รูปร่างก็คือเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆนะครับส่วนรูปทรงนะครับจะมีส่วนลึกลงไปนะครับ ต่อมานะครับ ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะครับส่วนใหญ่มักเกิด จากการนำเอาธรรมชาตินะครับสิ่งแวดล้อมมาเป็นแม่แบบนะครับหรือแรงบันดาลใจให้มนุษย์ นำทัศนธาตุมาสร้างสรรค์นะครับเป็นผลงานทัศนศิลป์นั่นเอง ต่อมานะครับ ดูองค์ประกอบนะครับของ ทัศนธาตุนะครับใน งานทัศนศิลป์นะครับ ดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับมีเส้นนะครับ เส้นต่างๆนะครับเส้นตรงเส้นโค้ง เส้นประจุดนะครับ สีนะครับสีต่างๆนะครับที่เขา รังสรรค์เข้าไปในรูปนะครับรูปแล้วก็รูปร่างนะครับรูปทรง นะครับต่างๆนะครับ มาดูงานของเราใน สัปดาห์นี้เลยนะครับให้นักเรียน วาดภาพต่อเติมจากตัวเลขนะครับโดยใช้ ทัศนธาตุนะครับที่เน้นเส้นรูปร่าง ในการสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ไปดูกันเลย
Number 1. Giraffe. Number 2. Duck. Number 3. Butterfly. Number 4. Fish. Number 5. Shark. Number 6. Snail. Number 7. Lesson. Number 8. Bear. Number 9. Bee. Number 10.
Whale.
สวัสดีค่ะตอนนี้เราเปิดช่องใหม่ชื่อช่อง BQ สำหรับคนที่ชอบการวาดรูปนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ค่ะที่ช่อง BQ
เป็นไงบ้างครับ ดูจบไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับ แบบช้าๆแบบเรียลไทม์นะครับ ก็ ให้ คลิก เดี๋ยวครูจะ แปะลิงก์ไว้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย